ไม่ผมอยากถามพี่เพราะว่าผมเคยเห็นพี่แบบตอน ที่บอก
อะไรอะร้องเพลง
The Voice
เดวอส อะ
ครับ
บัดจริงๆไม่รู้พี่ดูบอลแบบเนี้ยไอได้ยินพี่พูดเมื่อกี้พี่
เออ เออ
ครับ
รู้เรื่องเยอะที่เกี่ยวกับบอลอะ
เออ
ครับ
อ่า
เออ
ยี่สิบห้าปีที่ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์พี่รู้สึก
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ยันโคำถาม
เฮีย โอ้ยแม่คำถาม
มาแล้ว
ผมน่ากลัวแม่งมันจะถามอะไรวะเนี่ยมัน
ดี เออมันพูดเกริ่น
ยูจะกลัว
เออ
เยอะมาก
ทำไมเนี่ย
เออ
เอา
เออ
เออ
ขอโทษกูขอโทษ
เอออย่านะ
เอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยเอ้ยอันนี้กูขอโทษ
ไอ้โย
อ่ากูกลับก่อนได้ไหม
เดี๋ยวโมโห
ใครใครจะบอกกูกลับก่อนไม่ได้ที่บ้านกู
เออใช่
โอริกี้คนอะไรรู้ป่ะ
คนเอ่อเบลเยียมมา
ไอ้หนึ่งเห็นไหม
เฮ้ย
โอ้
มึงมีความ
อ้าวรู้
เรื่องบอก
รู้ไอ้เหี้ยมีความรู้
อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่โง่นะมึงอ่ะ
นี่ มึง
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
คุณทำอะไรกันอ่ะ
เออมึงเป็นอะไรเนี่ย
อะไรวะ เอ้ยอะไรเนี่ย
มึงอยากไหม
เออเออ
มามึงมาเอาว่า
เออ
เออ
ไอ้ควายยานะไอ้เหี้ยทีมกูก็ต้องดูสิ
คือ คือดัง
เป็นทีมกูทีมมึง
นี่เป็นที่เจียแมนอยู่นี่
เออกูต้องดูสิ
มึงอยู่อุดรน่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เจแมนอยู่นี่
อ๋อเชียร์
ไม่ใช่เออเชียร์เออ
ยังไงยังไงเอาลองเล่าดิเล่าดิ
ไม่ดูแบบมันอยู่ตอนนี้ดูแบบนิ่มมากอ่ะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
เออนิ่งมาก
นิ่งอ่ะ
ข้างหลังมิดฟิลด์ของหน้าเขาดูแบบดูเล่นเล่นออกอ่ะตอนเนี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
มาก่อนยากหน่อยไม่ได้หรอก
มันวิ่งไม่ไหวแล้วยกขาก็ไม่ขึ้นแล้วเข่าเข่าเนี่ยเข่ามึงไม่ดีแล้ว
กูไม่ต้องวิ่งหรอกกูยิงก็มึงกูโดนมึงแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ทำไง
ไอ้นี่เอาผ้าที่ห่อขึ้นมาเช็ดหัวเลยแล้วก็เดินออกมาแล้วก็เช็ดหัวอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้โหใหญ่มากโอ้
ไม่แล้วไงไม่เส้นหัวแล้วไงแล้วข้างล่างมันเป็นไง
เช็ดหัวแล้วข้างล่างก็สีโสเลยปุ่มเก่งเลยสีปุ่ม
เออ
มันก้าวทีมก็ปุ๋ยสุบปุ่มปุ๋ยอะไรเนี่ย
เพื่อนอยู่มีใครมั้ง
มีบางคนเนี่ยที่ยาย่า
ยายาตูเล่
ตอนนี้
ที่เชวินิโอ
เฮ้ยรู้จักกันเลยเหรอ
มีตอนนี้ตอนนี้ที่ยังเล่นอยู่มีไหมมีไหมเพื่อนอยู่
อ้าวรู้จักดี มีแค่เชวินิโอ
ชาวินโย
แชมเปี้ยนโยที่อยู่โล
เชวินิโอที่อยู่ไป
อิตาลีเหรอ
อิตาลีอ่ะปาม่า
ปามา
ไม่แล้ว คือเดินเจอกันทักทายรู้จักเลยปะ
ก็คุยกันก็เจอกันนะกัน
ไอ้ยูไม่ทำผมแบบเขาอ่ะโอ้โห
อ้าว ทำไมอ่ะ
เออแต่มึงไม่เคยเปลี่ยนทรงผมเลยนะมึงทำทรงก่อน
เออ
อ้าวดูหัวกูดิดูดิ
อ้าวก็เขาก็หัวเหมือนมึงทำไมเขาทำได้ล่ะ
เอ้ยควาย ดูกูมีผมไหมดูดีๆดิ
ไอ้เหี้ย มันมีก็เขาก็ไม่ได้อยู่เนี่ย
เอาไอ้เหี้ยมาตบกู
ทำได้เหมือนก็คล้ายรอยขีดอ่ะแม่งเสียบเขาแบบ
เอา
เฮ้ยที่นี่มัน
เอาเอาเอา
เอา
เอา
มันมึงนี่แหละ
ไอ้
ไอ้
เออ
เหี้ยกูเคยเสียบมึงไหมล่ะ
เหี้ย มึงแม่งมาเตะมั่วไปสไลด์มั่วไปไอ้ควาย มึงอย่ามาอย่ามาพูดหรอกมึงไอ้เหี้ย
สไลด์สไลด์เอ้ยเหี้ย
เตะกูเสร็จใหญ่ไปอยู่นู่นเลยกลัวกลัวคืนไอ้
ย้าย
กลัวอะไรเหี้ยกูต้องไปตรงอยู่นู้น
เหี้ย เหี้ย
เป็นเพื่อนกันแล้วอยู่คนละทีมอ่ะเวลามันแบบมันกระทบกระทั่งกันแบบมีโกรธไหม
ไม่เขาไม่โกรธเขาไม่โกรธเขาไม่โกรธ
ไม่กลัวไม่โกรธพี่ไม่โกรธ
ได้เหรอ
ใช่
จริงเห
ใช่
ไม่เพราะว่า
รอไม่โกรธจริงเวลามันมาเตะ
ไม่แต่ผมก็ไม่คือ
ไม่เพราะว่าเป็นเป็นเป็นเพื่อนกันเราสนิทกันนะก็ก็ก็รู้แบบ
แล้วมันรู้ว่าว่าเหมือนว่า character ผมเป็นแบบนี้ว่าผมชอบเล่นแบบ
ใช่เป็นสไตล์เขาอะ
อืม
ชอบมาคู่สงสารเขาอะดูหน้าผมดูขากูดีเตะ
นี้อะไรเงี้ย
โอ้โห
นี่กูเขาจะรอดเปล่า
โอ้โห
เขาไม่รอดหรอกเหี้ย
เอาเราพูดตรงๆอันนี้เมียไม่ดูวันนี้เมียไม่อยู่ไง
เอารู้ได้ไงกูเมียไม่อยู่
ก็เขาบอกอยู่
เออเหรอ
อืมไม่ต้องยุ่ง
เออ
ไอ้เหี้ย
อ่ะมีไหมมีไหมเดี๋ยวนี้ยังได้ดู
มีดูก็ดูปกติ
เดี๋ยวกูส่งให้เมียมันนะเออกูส่งให้เมียมึงอะ
อ่ะอันเนี้ยตอนเนี้ยไม่ได้ถ่ายทอดสดเนี่ย
กูกูมีแค่เนี้ย
นั่นแหละอินสตาแกรมอะไรหน้าหน้า
กูมีแค่นี้นะ
feed ดิ
ไม่มึงให้กูดูแอปทำไม
ไม่ใช่
เออกูมีแค่นี้กูไม่มึงดีนะดูอะไร
ไม่ใช่ดูมานี่มานี่กูเปิดแล้ว อินสตาแกรมก่อนอินสตาแกรมก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดให้มึงดู
มีดูรูปผู้หญิงในอินสตาแกรมไหมเอาแล้ว
ไม่มีไม่มี
หน้าหน้าตรงกลางหน้าที่เป็นนี่
เอาดีๆ
search search ตัว search นี่
เอาดีๆเอาดีๆ
โอ้นี่เขาเปิดมาก็เป็นฟุตบอล
นี่อันนี้นี่
มึงใจเย็นดิเห็นไหม
เลย
เออเออ
ใจเย็นไอ้เหี้ย
นี่อันนี้มึงทำไม่เป็นไอ้
อย่าจับติดกู
อย่าจับอย่าจับ
เหี้ย เออหน้าที่ search นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เออดีแล้วเน็ตกูไม่ได้เดินเลยเหี้ยดีแล้วเออเออ
อย่างเงี้ยเนี่ยไม่ดีหู
เออ
ดานโญ่ พี่ปอเขาเป็นนักร้อง เคยฟังเพลงเขาป่ะ
ไม่เคยไม่เคยบัตรคนที่มาที่นี่มีคนส่งเพลงของพี่เขามา
อืม
เพราะไหมเพราะไหม
ฟัง เขาบอก
อืม
มึงฟังรู้เรื่องเหรอ
บัตร
เฮ้ยรู้
ไม่รู้เรื่องทุกทุกอย่างอะบัตรบางบางใช่ใช่เราก็แบบ
เพลงช้าเร็ว
แล้วมันจะผ่านไปด้วยดีแค่นี้เลย
พี่พี่เหยาไปนะไปเบาๆเหยาไปพี่
พี่ยาวไปพี่ยาวไป
ใหม่พี่
แล้วมัน
ลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียง
ลาลามันเออนั่นแหละ
อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วจะมีใครใครรักได้ไหม
เออ
อืม
จะมีใครใครรัก
จะมีใครใครรัก
นี่คือร้องเพลงเหรอ
เออ แอฟริกามีแรปไหมแรป
มี
เพลงที่
แรปเปอร์
มีมีมี
มึงฟังอ่ะ
เออมีเพลงลองลอง
มี เป็นไหนที่กูฟังวะ
มันฟังเพลงเร็วๆตลอดนะ
Lonely เออที่มึงฟังร้องนี่ร้อง
โ
ไอเอกอนเ
ได้ไหม
ลนี่เอคอนเหรอ
อกอนเอกอน
เออเอโก้เนี่ย
ร้องไงตอบเลยร้องกันไปตอบเลย
อ้าวมา one two three อ่ะ
หนึ่งสอง
โลลี่ ไออันซิโล ที่บอกว่าอากาศอากาศร้อน
อ๋อ
เออนี่แหละ
ป้าง
ป้างป้าง
เอ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละกูชอบเพลงเนี้ยเออ
แพ้กรุงเทพแพ้กรุงเทพ
มึงเดาได้ยังไงวะ
เออ
อะไรทำให้เดาภูมิแพ้กรุงเทพ
ผู้หญิงผู้ชายคือไงวะ
เออเออ
แล้วผู้หญิงผู้ชายไง
มันร้องสองคน
มีพี่ป้างกับ
ลง อ๋อ
เมืองหลวงฟันและ
ตั๊กแตน
เพลงนั้นอ่ะชอบชอบ
ขุนมากมาย
เย้เค
นี่แหละ
รู้ได้ไงวะเนี่ย
เออสุดยอด
ชอบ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 
ร้องได้ไหม
โอ้ไม่ได้เลย
อ้าวท่อน
เมืองรู้อะไรนะกรุงอะไรวะ
มึงเป็นคนไทยปะวะ
โอ้ยเหี้ย
ชามเขียวความเช้า
ชามเกี่ยวความชัน
ชามขาวความค่ำ
ชามคำกว้างข้า